เอ้ยออกต้นไม้ให้กูดิ
เรื่องของมึง
ออกต้นไม้ให้กูเก้าสิบบาทนะเออ
ต้นไม้เหี้ยอะไรแล้วกูจะแดกอะไรล่ะคราวนี้
แดกตีนเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ชิ้นนี้ได้แล้วคำหยาบนะเฮียนี่
แอกมึงฟาร์มเงียบๆไปเฮียมึงไม่ต้องมีส่วนร่วมก็ได้
ใช่เพราะมึงอ่ะหัวโล้น
<laughs> โล้นพ่อมึง
มึงเอาวานมากูจะไถมึงทุกอย่างเอาวานมา
มึงจะว่าไปทำไมวะ
เนี่ยมึงเดินเข้าไปตรงนี้ไว้เพื่อนมึงแล้วมึงปักตรงนี้
อ๋อ
เออแค่นั้นแหละ
ไอ้ชิ้นนี้แม่ง genius
ใช่ไอเวนนี่โคตรเจ๋ง
เดินไปตรงนี้เดินมา ตรงนี้
genius genius genius
จีเดียไม่ใช่เจ๋งเหรอ
มันจะ มันจะปักตรงนี้ได้เห็นป่ะเออแล้วมันจะไม่รู้ด้วย
genius แปลว่าคนฉลาด
ไม่ใช่เจ๋งเหรอ
เจ๋งพ่ออ่ะ
ไม่ใช่เจ๋ง
กูฆ่ามันได้ไหม
เฮ้ยเอ็งก็ใจเย็น
กูไม่ไหวแล้วมึงตายมึงตายนี่
โอ้
มึงตาย กูนี่ตายฮะ
เอ้ ย
เออเรียบร้อย
ใจเย็น
กูนี่ตาย กูนี่ตายช่วยกูก่อน
เบิร์ดบาทแล้ว
อืม
ไอ้เฮียนี่แม่ง genius
ไม่มีขายอ่ะ
มึงมึงมึงพิมพ์ทั้งหมดไปบอกมามาทำ เหี้ยอะไรเยอะแยะพิมพ์มาเดี๋ยวมันก็หนี
ทำแบบนั้นได้เหรอ
เฮ้ยทำได้เชื่อกู
อืมทำแบบนั้นมันมันเหมือนนิสัยไม่ดีเลยนะ
มึงอะก็ไม่ดีอยู่แล้วแน่พี่มีไปเหอะไอ้เหี้ยคนเราแม่งไม่มีไม่มีใครดีหมดหรอก
คนเรามันมีนะข้อเสียฮะ
อย่างเช่นมึงอะแข้งเสือกไอ้
ไงเห็นกูแล้ว โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้โหไอ้เหี้ย รวยแล้วมึงไอ้โล้น
บอกดิบอกดิ
เฮ้ยเฮ้ยดีดีอย่าบังอย่าบังอืมอืม ใครว่างๆมาเก็บรีเจนด้วยนะ
กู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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งใครเก็บ
ไม่มีใครเก็บทั้งนั้นไอ้เหี้ยตีกันขนาดนี้
เออเออ
จะเออโอ้ไม่ได้กูด
มีใครเก็บกูเก็บแล้วกันไอ้เหี้ย มีของ
งั้นกูกูคิวคองได้กูตีทิ้งนะไม่มีใครเก็บ
กูด้วยกูด้วย
ตีทิ้งเหี้ยอะไร
กูกูกู
เก็บ
อ้าวเหรอ
เอาตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ชาร์จชาร์จชาร์จเหี้ยตรงนี้ไอ้เหี้ยนี่
มึงเลอะเทอะแล้วมึงเลอะเทอะแล้วตีทิ้งทำเหี้ยอะไรสัตว์
ตีกันก่อนตอนเนี้ยมึงดูโอ้โหไอ้โล้นกูโล้นกูขี้แตกเลยจัด
ยิงฟรีเหรอไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ย
ยิงฟรีเหรอไอ้สัตว์
อาเช่นไอ้แม่งเอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้เหี้ยดีนะวาร์ปกลับมาทันไอ้เหี้ยกูไม่ตายนะฮะสัตว์เอ้ย
ขึ้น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  เห็นนะเฮ้ยตีของน้ำเหี้ยอะไรขึ้นบ้านไปเลย
ใช่พน้ามึงตีของทำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไป
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
ตีป้อมนี่เลย
หนึ่งสี่เหี้ยกูคุยอีกอะ
มาเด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 
สี่หนึ่ง
ขึ้นบ้านดิขึ้นบ้านดิ
เออโอ้ยเหี้ย
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขอโทษ
ฝืนหน่อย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 ฝืนฝืนเอาเอา
ฝืนเหี้ยอะไรมันเล่นกูแล้วโอ้
มึงก็ดูดิมันตายอ่ะ
อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าวอย่าเล่นว่าวเออ
ลมมันไม่เย็นซะหน่อย
ต่อดิเพื่อนต่อดิ
อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าว
นี่ไงนี่ไง
ไอ้มึงมาช่วยข้างบนหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยกูหา
ข้างบนกูโดนกระทืบแล้วเนี่ย หรือหรือเขามันกระทืบเขา
นี่คือ
ไอ้เหี้ย
เออ
เจ๋งไปเลยพวก
ชนะแล้ว
ยกนิ้วกลางหน่อยดิ
เป็นเกมแล้วเว้ย
นี่คือ
เป็นเกมแล้ว
กูเองกูเอง กูกูกูอืมนั่นแหละนั่นแหละเออนี่กูเจ๋งสุดแล้วอย่าลืมติดตามช่องกูด้วยนะ
อะไรเหี้ยฮะ
พูดไปเรื่อยถูกหวยป่ะวันนี้ถูกหวยป่ะ
ไอ้
อืมถูกกูเหี้ยอะไรล่ะเก้าเจ็ดพ่อมึงตาย
เฮ้ยเลขเลขไม่ได้ล็อกเลยเว้ยมันเลขไม่ได้ล็อกนะ
เลขเรือดำน้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบังเอิญมันบังเอิญมันไม่ได้ล็อกมันบังเอิญ
ไม่ได้บังเอิญหรอกความชอบธรรมของไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นนะไอ้เหี้ยนั่นไม่อยากพูดชื่อว่ะ
ไอ้เหี้ยไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยไหนอีกอะ
ไอ้เหี้ยไหนไอ้ป้อมบนจะแตกอยู่แล้วมึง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 ไปสมทบบนหน่อยดิ
เอากูตายเนี่ยไอ้เหี้ยไหน
เอาไอ้เหี้ยป้อม
เอาไอ้เหี้ยป้อมมึง
All the way, all the way, yeah, yeah. All the way, all the way, all the way, all the way. Eh, eh.